กันอีกแล้วกับยังวะ รีแอคก็ เข้าสู่ EP สุดท้ายแล้ว ของ นายแคนดี้ของฉันเนาะกายจริง ซึ่ง EP ที่แล้วก็แบบ ยังมึนงงอยู่ มาดูกันว่า EP นี้มันจะเป็นยังไง เพราะว่า มันทั้งหมดแค่ 6 EP เท่านั้น นี่เพิ่งรู้นะ เพราะว่านี่เป็น EP สุดท้าย 6 EP ก็ยังมีความงงแต่ไม่เป็นไรเนาะละคู่ของตัวอะไรนะ แทมแทมกับตัวของไวกิ้งเนี่ย ก็เคลียร์แล้วทุกอย่างเรียบร้อยลงตัวหมดแล้ว ก็จะมีคู่ใหม่โผล่ขึ้นมาก็คือของคุณหมอกับตัวของคณะ อะไรเงี้ยเนาะ ชื่อคณะว่าคณะวะ นั่นแหละโผล่มาอีกคู่หนึ่งและทีเนี้ยมันก็เหมือนกับว่าหลังจากที่ตัวจิ้งอ่ะ ปล่อยแคนดี้แล้วก็บอกว่าขอให้ย้อนกลับไปตอนที่เรายังไม่รู้จักกันดีกว่าอะไรเงี้ยดูซิว่าใน EP นี้มันจะเป็นยังไง แล้วก็จะลงเอยและจบแบบไหนเราไปชมกันเลยเนาะแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเอียงว่าเวอร์ชัน1ช่องเอียงว่าเวอร์ชัน2แล้วก็ช่องเอียงอีกด้วยนะจ๊ะโอเค ไปกันเลยดีกว่า
ยายจ๋า ตาจ๋าขอบคุณยายจ๋ามากเลยนะ
ตาจ๋าขอบคุณยายเรื่องอะไรล่ะ
ก็เรื่องที่ ถึงตาจ๋าจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับ ยายจ๋าเท่าไหร่ แต่ยายจ๋า ก็อดทน แล้วก็ เข้าใจ ตาจ๋ามาโดยตลอด ทั้งเรื่องที่ตารัก เรื่องที่ตาชอบ นี่ก็ วันครบรอบ ความรักของเรา60 ปีแล้วเนาะ ตาก็ อยากพูดอะไรหวานๆหน่อยเนี่ย
งั้นยายก็ต้องขอบคุณตาจ๋าเหมือนกันนะ
ขอบคุณเรื่องอะไรอ่ะตาไม่เคยทำอะไรให้ยายจ๋าเลย
ที่ผ่านมา ยายเอาแต่บังคับตา เรียกร้องจากตาทุกอย่าง จนบางที ยายก็ลืมไปว่า ยายรักตาเพราะอะไร อาจจะทำให้ตาอึดอัดไปบ้างนะ
ไม่เป็นไร นะ
จริงๆแล้ว มันก็แค่ความสบายใจที่เราได้อยู่ด้วยกัน ก็เท่านั้นแหละตา ตาเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ก็ไม่รู้ว่าในช่วงเวลานั้น ทั้งยายจ๋าและตาจ๋า ในช่วงเวลาที่เราไม่ฟังกันเลย เราจะผ่านมันไปได้ไหม
คุณนะ
เหมือนใช่ไหมล่ะ ใช่ครับ ผมชอบเรื่องนี้มาก
พี่คัดครับ เลิกกองนะทุกคน
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะครับ
ไปก่อน
ขอบคุณ
ไม่เป็นไร
มึงมองอะไรวะ
เหมือนมีอะไรบางอย่างขาดหายไปในชีวิตอะ
มึงคงลืมหาความสุขให้ตัวเองว่าวะ เดี๋ยวคืนนี้กูพาไปเที่ยวเอง อะ
ไปเว้ย
มองเห็นเหรอ อ๋อ
มานี่มึงมานี่เลยเหนื่อยไหม ทำงานหนักแบบเนี้ย กูว่าเห็นที่จะต้องมีแฟนแล้วล่ะ
ทำงานโสดสนิทขนาดเนี้ย ไปดิ เดี๋ยวพวกกูพาไปเที่ยวกันคืนนี้ ไปครับ
เชิญครับ
เป็นไปได้ดี คณะ
ก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ ว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้ท่าทางดูแปลกดีมันเกินจะอธิบายเมื่อได้ใกล้เธอก็เดินเพลอตัวเพราะใจของฉันยังวนอยู่ซ้ำๆเป็นหน้าของเธอก็เธอมันน่ารักเกินใครๆก็แอบชอบเธอใจมันก็เป็นแบบเนี้ยให้ทำไงไหวอยากตะโกนออกไปว่ารักเธอทำอะไรสักอย่างให้เธอได้รู้ว่าเธอเป็นคนสำคัญ You're the only one I see. This is time for love ลองมารักกันดีไหม It's time for love ลองมาคุยกันสักหน่อย Let's start หัวใจเธอคิดกับฉันมาแค่ไหนอยากจะรู้ในใจเธอนั้นเป็นไง Please tell me ได้ยินไหมว่ารักเธอรักเธอ เรามาลองดูกันไหม Come closer closer เรามาลองดูกันไหม Better better ลองดูสักครั้งอยากจะรู้ในใจเธอนั้นเป็นไงบอกฉันที
อ๋อ ตกใส่ไปเลย
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มีส่วนร่วมในวิทยานิพนธ์ของผมนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆนะครับผมทีมงานคุณภาพของผมนะครับรวมถึงอาจารย์และก็ทุกคนที่อยู่ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ก็ พวกเราขอขอบคุณอาจารย์ป้อมนะครับผมอาจารย์ที่ปรึกษาของเรานะครับที่ยอมมาเล่นเรื่องนี้ด้วยกันนะครับ
ยินดีครับ
เรื่องราวทั้งหมดนำเค้าโครงมาจากเรื่องจริง มีบุคคลจริง แล้วก็บุคคลที่สร้างขึ้นมาครับ
พวกเราก็หวังว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะให้ข้อคิดเล็กๆน้อยๆให้กับทุกคนนะครับผม ขอคะแนนเต็ม10เลยนะครับอาจารย์
10ครับ โอ้อาจารย์เต็ม10เต็ม10
คอนเกตนะครับ
สนุกนะฮะ
ก็ สนุกมาก พอเห็นแบบนี้แล้วเนี่ย พี่คงต้องหาเวลามาอยู่จิ้งเยอะๆแล้วล่ะไม่อยากเป็นเหมือนใน หนังอะ
รู้งี้นะทำเรื่องนี้ตั้งแต่คบกันปีแรกแล้ว
แต่ พี่ไม่ชอบอยู่อย่างหนึ่งในเรื่องอะ ไม่ชอบคณะเลยอะ ชอบแย่งจิ้งจากพี่อยู่เรื่อย
บทละครน่ะ ต่อให้จิ้งอยู่คนเดียวบนโลกนี้นะผมก็ไม่สนใจหรอก
โอ้โห หล่อเลือกได้หล่อ
จานนั่งอยู่นะจานนั่งเกรงใจกันบ้าง เอาละเดี๋ยววันนี้เพื่อนๆก็มีกำลังใจมาให้เอาเชิญ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับพี่หมอ
คนละดอกคนละดอก
โอ้นี่เหมาหมดเลยเหรอ
ขอบคุณครับ
พี่ไวกิ้ง
หนังสนุกดีนะ
ไม่น่าเชื่อว่าเราสองคนจะเล่นได้ คบกันมาต้อง3 ปีมีอะไรให้เรียนรู้กันต้องเยอะเนาะ
ยังไงผมต้องขอบคุณพี่ไวกิ้งกับพี่แคมแพนมากนะครับ
ไม่เป็นไรสนุกดีพี่ชอบ ที่สำคัญอ่ะพี่สองคนอ่ะ ก็เป็น VJ อยู่แล้ว
ใช่แล้วน้องจิ้งก็เป็นแฟนคลับทั้งวันพี่อยู่แล้ว
ถึงเมื่อวานเนี่ย
ใช่
นี่ครับ
ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับ งั้นเดี๋ยวพวกเรามาถ่ายรูปเก็บไว้ดีไหม
ดีดีถ่ายรูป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 
พี่หมอครับอาจารย์ครับ
มา
มาหมอมา
เฮ้ย
เขาโคบสูงเต็ม
หนึ่งสองสาม ฮานะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม พอถึง ยังไงขอบคุณนะครับ
ไหนไปเดี๋ยว
เป็นไรวะไอ้ป๋อง เครียดทีเสร็จเหรอ บอกพวกกูได้นะเว้ย
ไม่ใช่อ่ะ
แล้วมึงเป็นไร
กูอกหักว่ะ อกหักทั้งในหนังของพวกมึงอ่ะแล้วก็ชีวิตจริงด้วย ทำไมวะ ทำไมคุณต้ามิกกี้เขาถึงไม่รับรักกูบ้างอ่ะ
โอ้โห เขาไม่รับรักมึงตอนเนี้ยใช่ว่ามึงไม่มีโอกาส
แค่มึงอย่าคาดหวังมากก็พอ ถ้ามันจะใช่เดี๋ยวมันก็ใช่เอง
ขอบคุณพวกมึงมากนะ แต่ตอนเนี้ย กูเซ็งแล้วก็นอยๆว่ะ ไม่รู้ว่าชีวิตจะทำอะไรต่อไปแล้วอ่ะ
มันจะไปยากอะไร
มึงก็เล่นวีบี้ดิ ที่จริงมึงชอบเล่น มึงจะได้มีเพื่อนคุยคลายเครียดได้บ้าง
แอปอะไรนะ
วีบี้
นี่พวกมึงกำลังโฆษณาอยู่เหรอ
It's time for love ลองมารักกันดีไหม It's time for love ลองมาคุยกันสักหน่อย หัวใจ ที่คิดกับฉันมาแค่ไหนอยากจะรู้ในใจเธอนั้นเป็นไง Please tell me ได้ยินไหมว่ารักเธอรักเธอ เรามาลองดูกันไหม Come closer closer เรามาลองดูกันไหม Be better better ลองดูสักครั้งอยากจะรู้ในใจเธอนั้นเป็นไงบอกฉันที
<laughs>
อรุณสวัสดิ์นะครับน้องจิ้ง วันนี้ตื่นเช้ามากเลยนะ วันนี้เป็นวันครบรอบ4 ปีของน้องจิ้งใช่ไหม พี่ไวกิ้งก็ขอให้น้องจิ้งมีความสุขมากเลยนะ สวัสดี user อื่นๆด้วยนะครับ ไหนใครกำลังทำอะไรกันอยู่ พี่มาคุยกันหน่อยเร็ว
สวย
อยู่กินข้าวด้วยกันก่อนสิครับ น้องจิ้ง เชิญครับ หิวไหม
นิดนึง
โอเค ถ้างั้น เครื่องบินกำลังจะออกแล้วนะ ปิง
อืม อืม
อ่ะของจริงแล้ว ไปเลย
หักโห
เอาอย่างนี้ใช่ไหม ได้
พี่กายอะไรเฮ้ย พี่กายเฮ้ย เฮ้ย พี่กายหน่อย
กอดก็ไม่ได้ วันครบรอบทั้งทีอ่ะ
โอ้โห
งอนแล้ว
งอนแล้วเหรอ
ใครงอนไม่ได้งอน งอนตรงไหน
งอนจริงเหรอ โอ้ย
อะไรไม่เอาอย่ามาจับดิ
โอ้ ถ้าไม่หายจะหอมนะ ไอ้ขี่คอไหนขี่คอไหนขี่คอไหน จะโดนแล้วนะ
ครับ
1 2นั่น อ่ะ1 2 1 2 3
ไปไหนครับคุณชาย
ไปนู่น
ไปนู่นใช่ไหม
ไป
ห้องนอนได้ปะ โอเคโอเคโอเค ไปเลย เอามาแล้ว จริง
อย่าลืมนะครับว่าวันนี้เรามีนัดกัน
ไม่ลืมแน่นอน เจอกันนะ ไปได้แล้ว ตั้งใจเรียนนะครับ
แค่อยากจะเคลียร์กับเธอให้เข้าใจ เรื่องที่ฉันได้ทำผิดไป เธออย่าเพิ่งงอนแบบนี้เลยอยากขอให้เธอช่วยฟังสักนิดหนึ่ง เพราะนาทีที่ไม่มีเธอทำให้ฉันหยุดคิดถึงเธอไม่ได้เลยสักครั้ง แล้วเธอเป็นเหมือนกันบ้างไหม ลึกๆเธอคิดถึงฉันบ้างไหมเธอไม่ได้บอกว่ารักมากมายให้เธอรู้แต่ก็ไไม่เคยเจ้าชู้ไม่เคยจะนอกใจ ที่ไม่มีเวลาจนเราต้องไกลที่ทำให้เธอนั้นต้องเสียใจไปแล้ว ถ้าหากฉันทำอะไรที่มันไม่ดีอยากให้เธออภัย baby I'm sorry กว่าจะรู้ว่าเธอสำคัญเพียงใดมันก็สายไป Give me one more chance ถ้าหากฉันทำอะไรที่มันไม่ดีอยากให้เธออภัย baby I'm sorry สิ่งที่ทำให้เธอนั้นต้องเสียใจฉันทำพลาดไป Give me one more chance my candy Can you come back to me Can you come back to be my candy Can you come back to me Can you come back to be my candy Can you come back to me Can you come back to be my candy Can you come back to me Give me one more chance ถ้าหากฉันทำอะไรที่มันไม่ดีอยากให้เธออภัย
แล้ว
baby
เรื่องของ ตาจ๋ากับยายจ๋าเรา จะ เฉยๆหรือว่า happy กับเขาแล้ว
ตาก็ทะลึ่งนะ
สักหน่อยนะ
Can you come back to be my candy? Can you come back to me? Can you come back to be my candy? Can you come back to me? Give me one more chance, my candy. ทำอะไรที่มันไม่ดีอยากให้เธออภัย baby I'm sorry ว่าจะรู้ว่าเธอสำคัญเพียงใดมันก็สายไป
ไปแล้ว
Give me one more chance, my candy.
ไหนดูซิมี special scene
อัวเข้าใจแล้ว ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา
ไม่ได้
มันไม่ได้เกี่ยวกับ ความเชื่อ หรือว่าอะไรทั้งนั้น มันสำคัญที่ว่า เราสองคนเข้าใจกัน สบายใจ ที่มีกันและกัน เท่านั้นจริงๆ อัว รักหรือนะ
วันนี้น้องจ๊ะจ๋ามีรถเข้าใหม่นะคะ ที่อยู่ด้านหลังนี้เลย สภาพสวยเหมือนเดิม 1.6 ตัว G นะคะ เน้นๆ สวยๆนะคะ ตอบโจทย์ลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ไม่ต้องแย่งกันได้กันทุกคน เปิดใจมาคุยกันปัญหาทุกอย่างมีทางออก อยากได้รถไปขับ ต้องมาที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ
ว่าของจริงมีโทรศัพท์อยู่เครื่องนึงพอ
คู่ต่อไป เป็นใครดีนะ
โอเคก็จบไปแล้วสำหรับตัวของ นายแคนดี้ของฉันเนาะก็ ตั้งแต่ EP ที่1ถึง4เนี่ย มันเป็นเหมือนกับว่า เป็น thesis จบของจริง โอ้ยมันบ่เข้าใจถูกบ่แล้วความหมายของความทั้งเรื่องอ่ะมันเหมือนกับว่าถ้าเหมือนกับชีวิตจริงอ่ะเราละเลยอะไรใครสักอย่างมันไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปได้แล้วว่าเฮ้ยเราขอกลับไปแบบไม่รู้จักกันได้ไหม เพื่อที่แบบไม่ต้องมีให้มีอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันผ่านมาแล้วมันก็คือผ่านไปเลยแต่ในของ thesis ของจริงที่เขาทำอ่ะ ก็เหมือนกับว่าในเรื่องอ่ะก็มีคนเป็นแฟนกันก็มีปัญหากันแบบเรื้อรังนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายก็แบบ จบกันไม่สวยโดยการที่จริงขอให้ทุกอย่างแบบย้อนกลับไปแบบเราไม่รู้จักกันมาก่อนและมีอยู่ช่วงหนึ่งแบบสั้นๆนะเนาะ ที่แบบเข้ามาเจอกันตอนทำงานแล้วก็มา spark กันใหม่มันเหมือนกับเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่ขาดหายไปเหมือนกับว่าสิ่งสิ่งนั้นอ่ะมันเคยมีอยู่อ่ะแต่ด้วยความคำขอของจิ้งอะเนาะ มันก็สะท้อนออกมาเลยว่าเราไม่ควรละเลยคนข้างๆเราหรือคนที่เขาเห็นค่าเราในช่วงเวลานั้นน่ะ แล้วทีเนี้ยพอหลายคนอาจจะงงกับตัวซีรีส์แต่จริงๆมันก็ไม่ได้งงมาก แล้วก็มันก็มาในช่วงปัจจุบันเขาก็ได้เล่าเรื่องว่าอันนี้ คืออะไรนะตัวเหมือนกับ thesis ของเขาอะไรเงี้ยจริงๆเขาก็รักกันแหละ อ่ะทุกอย่างก็จบไปแล้วเนาะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ก็คอยติดตาม ผลงานของทั้งสองคนในเรื่องต่อๆไปนะครับว่าจะเป็นมีเรื่องไหนออกมาเนาะแล้วก็อย่าลืมติดตามฟิลด้วยนะครับว่าเราจะ react เรื่องไหนอาจจะช้าบ้างเนาะเพราะว่าช่วงนี้ฟิลก็ได้ออกโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นอะไรที่แบบอาจจะยุ่งเพิ่มขึ้นแล้วก็อาจจะลงช้าขึ้นเนาะแต่พยายามจะอัพ ให้ได้มากๆที่สุดเนาะเพราะว่าตอนนี้ค้างซีรีส์ไว้หลายตัวอยู่เหมือนกัน โอเคเมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเอียงว่าเวอร์ชัน1ช่องเอียงว่าเวอร์ชัน2แล้วก็ช่องเอียงอีกเลยจะเจอกัน EP เรื่องหน้าสิเจอกันเรื่องหน้าเนาะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย